วันนี้อยู่กับอีกหนึ่งรุ่นขายดี คันนี้เลยครับ TOYOTA FORTUNER 2.8 Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อปี 2015 ชมกันเลย สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี นะครับสำนักงานใหญ่วันนี้ อีกหนึ่งคันนะครับที่ถือว่าน่าจะเป็น รุ่นที่ขายดีพอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ตามหารถ PPV ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ TOYOTA FORTUNER Sigma 4 ก็ถือว่า ชัดเจนนะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับประวัติรถนี่ ผมเองก็น่าจะทราบเป็นอย่างดีเลยนะครับถือว่าเป็นรถ พี่สาวพี่ชายนะครับที่เปลี่ยนรถออกนะครับเปลี่ยนรถออกไปเอาตัวใหม่นะครับคันนี้ก็ พี่ๆเขาใช้อยู่ที่ธัญบุรีนะครับใช้ประจำอยู่ที่รังสิตคลอง 1คลอง 2นะครับนี่คือเจ้าของเขาเลยนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะวันนี้นำมารีวิวให้ชมกันสำหรับสีขาวมุกขับเคลื่อน4ล้อแต่งสเกิร์ตรอบคันมาเรียบร้อยแล้วนะครับปี 2015 ราคา Sigma 4 คันนี้ 959,000 บาทนะครับ 959,000 บาท รถสวยเดิมแน่นอนนะครับประวัติชัดเจนประวัติเจ้าของเดิมเป็นยังไงสอบถามส.ศักดาได้เลยนะคันนี้นะครับต้องบอกว่าสนิทกับเจ้าของเดิมเลยนะครับขออนุญาต confirm ในเรื่องของ ความเดิมของ body ตัวรถก่อนแล้วกัน สำหรับ Sigma 4 ขับ 4 ปี 2015 หรือว่าปี 58 เอาง่ายๆก็คือตัว ขับ 4 ตัวแรกของ New Fortuner นะครับ ก็ตำหนิมีแน่นอนนะครับสีขาวมุกนี่คือ เราจะแต้มสีเอาต้องบอกอย่างนี้เราจะแต้มสีเอาเพราะที่พวกที่เป็นรอยสะเก็ดหินเนี่ยคือเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเราไม่เก็บสีนะครับเพราะว่าคันนี้โดยปกติโดยโครงสร้างเขาคือ รถที่น็อตไม่เคยแกะเลย นะครับตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย น็อตไม่เคยขยับสักตัวเดียว เนี่ย November 2015 นะครับ November 2015นะ15.15 เลยคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ 19 ธันวาคมปี 58 นะครับตัวนี้ เป็น 2.8 ลิตรนะครับ 2,755 ซีซี 2.8 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล 177 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ บล็อกเครื่องสวยๆ เดิมๆ เดิมจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นนะครับ ที่แต่งมาเพิ่มก็จะมี ตัวสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคัน แต่งมาให้ แต่นอกนั้นเดิมนะครับนอกนั้นเดิม กระจังหน้าเดิมยังไม่มีการแปลงกระจังหน้าเป็น TRD เหมือนคันก่อนที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกระจังหน้าเดิมไฟหน้า โปรเจคเตอร์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ยังเป็นไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกไม่ใช่ LED ถ้าจะเป็นตัว LED ตัวก่อนที่ผมรีวิวปี 19 มันจะเป็นไฟตัดหมอกแบบเล็กอย่างแบบนี้เอาให้ตัวอย่างให้ดูเลย อันนี้คือโมเดลตัวก่อนที่เป็น Legender จะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้ นะครับ ตัดหมอกเล็กนะครับ แม็กเดิมติดรถนะครับยาง Bridgestone แม็กเดิมติดรถแม็กเดิมติดรถขอบ18นิ้ว นะครับ265 60 R18 แม็กเดิมติดรถแล้วก็ มากับรถเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ขับนะ ไม่อยู่ประมาณแสนกว่าโลเนี่ยนะฮะรถ140,000นะครับรถ6ปี 6-7 ปีแล้วนะ Fortuner ตัวแรกนะครับ สีขาวมุก สวยงามอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงสีขาวมุกแล้วก็ภายในจะเป็นสีน้ำตาลส้มนะครับไม่ใช่น้ำตาลเข้มเหมือนกับ ไม่ใช่สีเข้มเหมือนกับตัว 2.8 ขับ 2 หรือว่า 2.4 ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองนะครับน้ำตาลทองแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย99%นะครับตัวเบาะของ Fortuner จะย่นหดตัว จากโรงงานต้องไปเคลมอันนี้ไปเคลมมาแก้ไขมาแล้วนะครับเรียบร้อยมาแล้วนะครับเก็บเคลมมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดสตาร์ทเครื่องแล้วกันสตาร์ทเครื่อง ดูเลขไมล์กันด้วย ตัวนี้ถ้าไม่นับตัว TRD ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแหละนะครับเพราะว่าออปชั่นเหมือนกับตัว TRD ทั้งหมดแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ชุดแต่งจากโรงงานแค่นั้นเองนะครับ เลขไมล์อย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะ140,000นะครับ 145,681 กิโล นะครับต้องว่ารถสวยเดิมแล้วก็คันนี้อย่างที่ผมบอกไป รถพี่ชายพี่สาวที่นะเคารพนับถือกันในวงการรถมือสองเนี่ยนะแบ่งมาให้ได้รีวิวให้กับคุณผู้ชม ได้เอาไปขับเอาไปใช้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นระบบขับ4นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ ก็เอาง่ายคือเป็นตัว full นะครับแล้วก็ตัวนี้การ์ดเนยังอยู่ครบนะครับการ์ดเนยังอยู่ครบเพราะบางคันก็ไม่มีบางคันก็มีนะบางคันก็เจ้าของเดิมทำหายก็มีนะแต่ว่าด้วยฟังก์ชันของ Toyota เองเนี่ยไม่มีการ์ดในเครื่องเสียงก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแต่บางส่วนใหญ่ถ้ามันมีมาผมก็จะถอดเก็บไว้นะครับระบบ ออปชันนี่ก็เหมือนกับตัว TRD เลยไม่จะเป็น Cruise Control นะครับระบบ Paddle Shift Multi Function นี่คือได้ครบเหมือนกันนะ แถวกลาง ยังสวยเดิมนะครับแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับยังสวยเดิมแล้วก็มีพรมเข้ารูปให้ด้วยนะครับมีพรมเข้ารูปให้ด้วยสามารถดูแลความสะอาดได้ง่ายนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับตรงกลางก็จะมีตัว ปลั๊กไฟที่ชาร์จแบบไฟบ้านแบบชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์นะเกี่ยวกับยุค 4G 5G พวกนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับยุค PPV หลังๆมานี่ต้องมีจำเป็นต้องมีเลยไม่มีไม่ได้นะครับแบตหมดเป็นเรื่องใหญ่เลยทุกวันนี้นะครับ 959,000 บาทนะครับก็ประหยัดไปพอสมควรนะครับประมาณ 6-7 แสนสบายๆเลยเพราะถ้าจำไม่ผิดเปิดตัวตอนนั้นน่าจะมี ตัว Sigma 4น่าจะมี1,600,000นะครับน่าจะมี1,600,000ทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของได้ง่ายอีกอย่างหนึงก็คือ Fortuner เองเนี่ยเป็นรถที่ถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดแล้วก็ ในเรื่องของยอดจัดเองสำหรับคนที่ซื้อเงินผ่อนเนี่ยสบายมากนะครับสบายมากแล้วก็ใครที่ซื้อเงินสดก็เป็นรถ บุคคลธรรมดา ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มแต่สำหรับตัว 2.8 Sigma 4 ตัวนี้นะครับเครื่องซีรถนี้เป็นประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัว 2.4V เป็นต้นมาก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวิธีการใช้งานคือเราจะไปผลักไปดันช่วยเขาถ้ามันค้างบางคนก็ reset ไม่เป็นมันก็จะยากจะหาว่าระบบไม่ดีประตูมีปัญหาอีกก็เป็นไปได้นะครับจริงๆก็คือให้เขาเปิดปิดอัตโนมัติของเขานะครับหน้าหลังสวยเดิมอย่างที่นำเรียนไป รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดสีเดิม ทั้งหมดนะครับยังไม่ได้มีการเก็บสีอะไรทั้งนั้นรถโครงสร้างเดิมมีสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงแล้วก็กันชนหน้าที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าลูกค้าประสงค์จะให้เก็บก็เก็บได้แต่ว่าตามโครงการที่ผมคิดไว้คือเราจะแต้มสีเอานะครับจะแต้มสีเอา เป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนเบาะห้อยข้างอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้ว สำหรับคนที่มองหานะครับเนี่ยมีแต่รอยสะเก็ดหินรอยพวกนี้มีนะครับรอยที่ต้องเก็บงานมีต้องแต่แค่นี้นะครับเราจะแต้มสีเอาต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับเราจะคงความเดิมไว้ให้กับ เจ้าของใหม่นะครับคงความเดิมไว้ให้กับเจ้าของใหม่ เนี่ยสเกิร์ตรอบคันท่อหลอกนะดูสวยงาม สำหรับคนที่ต้องการไปแต่งเป็นแนว TRD ก็ ไม่ผิดนะครับเพราะว่า Fortuner โฉมนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นอีกโฉมหนึ่งที่ชุดแต่งเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆนะก็ฝาก กดติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ช่องรถมือ2มงคลเซ็นเตอร์วันนี้ผมได้นำรถ Fortuner 2.8 Sigma 4 นะ Fortuner ขับ 4 สวยๆสีขาวมุกสวยๆประวัติชัดเจนแบบนี้มาเล่าให้ฟังนะครับมา confirm สภาพมา confirm ราคาอย่างรวดเร็วนะครับ 959,000 บาทใครอยากเป็นเจ้าของตอนนี้ 2.8 Sigma 4 ปี 15 ราคาแค่นี้มีอยู่คันเดียวนะครับต้องนั้นเป็นปีใหม่คนนี้อะไรเป็นปี 18 19 กันหมดนะครับมีปี 15 ที่ได้มารีวิวให้ชมอีกราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ 0997591779 เบอร์โทรส.ศักดาที่ขึ้นตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ add เบอร์ ID Line เบอร์เดียวกันหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในปกของช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดาและก็ Fortuner Sigma 4 สีขาวมุกสวยๆคันนี้ 959,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ